ร้านทองคุณตั๊กคุณเบียร์หวั่นใจกันอีกแล้วค่ะ
ฮะ
มันมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าเนี่ยพอคุณเบียร์คุณตั๊กถูกจำคุกแล้วร้านทองเงินหมดแล้วนะ เงินไม่มีแล้วใครจะไปขายทองคืนที่ไม่มีเงินคืนให้แล้ว
เหรอ จริงเหรอ
เพจต้องออกมายืนยันนี่ตามนี้เลยเห็นไหมว่ายังคงรับซื้อทองเหมือนเดิมแต่ว่าปกติแล้ววันธรรมดาจะ200คิวเสาร์อาทิตย์จะ100คิวใช่ไหมตอนนี้เขาบอกเขาขอลดเหลือ100คิวนะคะ
ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากที่มันมีเพจบิ๊กเกรียนเนี่ยค่ะเขียนบอกว่า เงินหายไปไหนไม่มีจ่ายให้ลูกค้าแล้วส่วนหนึ่งบัญชีถูกตำรวจอายัดส่วนหนึ่งเงินสดถูกยักย้ายถ่ายเทส่วนหนึ่งอาจได้คำปรึกษามาให้หยุดจ่ายเพราะถึงจ่ายไปก็ติดคุกอยู่ดี เพจอีซอขยี้ค่ะก็โพสต์ Facebook เหมือนกันเลยบอกว่าประกาศร้านทองแม่ตั๊กการเงินหมดแล้วไม่สามารถมีเงินคืนให้ลูกค้าได้ ลูกค้าก็โอ้โหแทบกรี๊ดเลยอะ
ตกใจสิเออ
ในที่สุด Facebook ของคุณตั๊กนะคะที่ใช้ชื่อกรกนกสุวรรณบุตร โพสต์โดยทีมแอดมินค่ะ เขามีการประกาศลงวันที่6ตุลาคมซึ่งก็คือวันนี้เขียนเอาไว้บอกว่า เนื่องด้วยคุณเบียร์และคุณตั๊กซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจในการจัดการของทางร้านยังถูกคุมขังอยู่จึงส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการของทางร้านเป็นอย่างยิ่งแต่คุณเบียร์และคุณตั๊กยังมีเจตนาที่จะรับซื้อสินค้าคืนจากลูกค้าตามเดิมดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ดังกล่าวทางร้านจึงกำหนดมาตรการเพื่อดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. จำกัดจำนวนผู้มารับบริการที่หน้าร้านเหลือวันละ100คิว 2. รับเฉพาะกรณีหน้าร้านเป็นเงินสดเท่านั้นไม่สามารถโอนผ่านทางบัญชีธนาคารได้เนื่องจากปัจจุบันบัญชีของทางร้านอยู่ระหว่างถูกอายัด 3. ช่องทางออนไลน์อาจได้รับเงินช้ากว่าปกติต้องขออภัยในความไม่สะดวกของลูกค้ามาณโอกาสนี้ด้วยจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอแสดงความนับถือห้างเพชรทอง K2N เอาเป็นว่าทางเพจก็ยืนยันอยู่ว่ายังรับซื้อคืนเหมือนเดิมนะคะ ทีมข่าวไปสำรวจคิวรับซื้อทองของร้านแม่ตั๊กอะค่ะ ตั้งแต่ 24 กันยายนที่เปิดรับคิววันแรกเนี่ยผู้เสียหายมากันเยอะมากนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการลงคิวทำคิวกันก็เลยไม่รู้ว่ามากี่คน 25 กันยายนที่เริ่มมีการนับคิวกันแล้วเนี่ย300 26 กันยา300 27 กันยายน200 28 กันยายน100 30 กันยายน200แล้วก็ตั้งแต่วันที่1ถึง3ตุลาคมที่ผ่านมาก็วันละ200คิวนะคะ วันที่4ตุลาคม150คิวส่วนเสาร์อาทิตย์คือ5กับ6ร้านปิดค่ะล่าสุด7ตุลาคมวันพรุ่งนี้ก็ถ้าตามประกาศก็คือจะลดเหลือแค่100คิวนะคะ แซกลองไปสำรวจที่หน้าร้านทอง K2N ค่ะวันนี้ร้านปิดอยู่แล้วล่ะวันเสาร์อาทิตย์แต่ก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุก6ล้อที่รับจ้างตั้งเต็นท์มายกเก้าอี้สีแดงและสีขาวบางส่วนมาสลับสับเปลี่ยนเก้าอี้ที่ตั้งอยู่หน้าร้านทองนะคะ แซกก็ได้คุยกับคนที่มาขนเก้าอี้กับเต็นท์นะคะเขาบอกว่าลูกน้องของคุณตั๊กเนี่ยว่าจ้างการตั้งเต็นท์และเก้าอี้พลาสติก300ตัวและพัดลมในราคา 8,000 บาทใช้บริการ1สัปดาห์วันนี้ก็ครบกำหนดพอดีก็เลยมาเปลี่ยนเก้าอี้ แต่ลูกน้องของคุณตั๊กบอกว่าให้เก็บเต็นท์ออกไป1หลังเหลือไว้แค่2หลังก็พอหลังจากที่มีอยู่3นะคะแล้วก็มีการจ่ายเงินในรอบสัปดาห์ถัดไปให้แล้วเป็นเงิน 8,000 บาทก็ยังไม่ได้บอกว่าจะให้ตั้งเต็นท์อีกนานเท่าไหร่ก็เหมือนกับเป็นการจ้างงานแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ค่ะ
ออกไปหลังหนึ่ง หนึ่งหลังครับ
แต่ว่านี้เขา สั่งให้ลดเต็นท์นะครับพี่
ใช่ครับเขาบอกว่าให้ผมเก็บเต็นท์กลับไป กลับไปออกไปหลังหนึ่ง
หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังครับ
อ๋อแต่ว่านี้ครบ7 วันแล้วใช่ไหม
ครบ7 วันแล้วครับ
อ๋อ
แต่อันนี้เขาก็เช่าต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่งเก้าอี้มาทั้งหมดกี่ร้อยตัวพี่
300ครับ
300
แล้วยังมีพวกพัดลมด้วย
อ๋อรวมเลยทีเนี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ตั้งแต่ที่คุณตั๊กคุณเบียร์เข้าเรือนจำไปเนี่ยก็อย่างที่บอกคนถามหาคนข้างเคียงมือซ้ายมือขวา
อืม
เจนุชบางเตยอยู่ไหน
ฮะ
เมียหลังอยู่ไหนเขาบอกมันไม่มีความเคลื่อนไหวเลยค่ะจนโซเชียลเขาก็ประกาศตามหาคนหายกันเลยนะ ล่าสุดเพจบิ๊กเกรียนออกมาแฉเพิ่มบอกเครือข่ายกว้างใหญ่ไพศาลทำธุรกิจสีเทากันมานาน จากคดีทองมีตัวละครสำคัญ8ขังไปแล้ว2ยังเหลืออีก6ตัวละครต่อจากเมียหลังและเจนุชบางเตยคนสนิทของแม่ตั๊กรายต่อไปก็จะเป็นคิวเจ๊ออยเจ๊แอนซึ่งเป็นคนสนิทของแม่ตั๊กเหมือนกันแล้วก็มีนายต้อคนสนิทของป๋าเบียร์อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ข้อความ จากเพจบิ๊กเกรียนที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ คุณเคนโดเองก็โพสต์ Facebook เหมือนกันบอกคืนนี้อุ๊ยใกล้แล้วนะคิง
เออ
คืนนี้3 ทุ่ม
ฮะ
ผมจะมาบอกว่าหมายจะไปฟาดที่ใครสมุนคนไหนแฮชแท็กกรรมไม่ต้องรอ คุณเคนโดยังจี้ให้ตำรวจไปตรวจสอบทรัพย์สินของคุณตั๊กด้วยไม่ได้มีแค่เงินสดในตู้เซฟเพราะยังมีนาฬิกาทองกระเป๋าเงินสดรวมๆเนี่ยหลายร้อยล้านเลยไปตามสืบให้หน่อยเพราะประชาชนเขาเห็นในไลฟ์กันหมดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเห็นด้วยพวกของสะสมต่างๆจะบอกว่าตรวจไม่พบมันจบง่ายไปหน่อย ซึ่งในภาพที่โพสต์เนี่ยเขียนไว้บอกว่ามีนาฬิกาหรูมูลค่ากว่า70ล้านทองคำ 99.99% มากกว่า20ล้านกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่ากว่า40ล้านและเงินสดราว200ล้านค่ะ
เพราะล่าสุดที่ปปงลงเนี่ยยึดได้ประมาณแค่70 ล้าน มันยังมีมากกว่านี้ มันจะผ่องถ่ายไปที่สมุนหรือไม่อย่างไรหรือเอาไปฝากใคร หรือมีแบ็คปะ ไม่รู้เหมือนกันนอกจากของหายแล้วคนหายด้วยเจ๊ออยเมียรังซ้อนนุชเจนุชเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาคือมันมีอยู่แค่นี้นะคุณผู้ชมนะ ออกมาแบบดีๆออกมาแบบดีๆก็คือมาหาตำรวจและมาสอบว่าเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร2โดนหมายเรียกหรือสุดท้ายจะโดนหมายจับเลย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้หรือเมียหลังไม่ใช่คนตัวเล็กๆนะเมียหลังก็ตัวแบบคนทั่วไปอย่างเงี้ยมันจะหายไปทั้งตัวได้ยังไง
คุณเคนโดยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่ากลุ่มนี้เป็นคนธรรมดาแต่เป็นกลุ่มคนที่มารวมตัวกันแล้วตั้งตัวเป็นซ้อเป็นแม่ใช้ชีวิตอู้ฟู่หรูหราดูรวยใช้แต่เงินสดไม่จ่ายผ่านแอปธนาคาร คุณเคนโดตั้งข้อสังเกตว่าคนปกติที่ไหนอ่ะ กดเงินทีละล้าน2ล้านเอามาใช้ไว้ในกระเป๋าเลยอยากให้ปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินสักนิดหนึ่งสิ
น่าจะเป็น ฝนตกขี้หมูไหลเนาะ อะไรมาเจอกันก็ไม่รู้แหละเพราะพวกนี้ไม่มีความรู้ พอรวยรวยไม่รู้จักอะไรนะผมไม่สามารถที่จะสืบเส้นทางทางการเงินได้ต้องให้ปปงช่วยว่าเส้นทางทางการเงินคนเหล่านี้เนี่ยทำไมอยู่ดีๆมันมีเงินมาเป็นตั้งตั้ง ตามกฎหมายเบิกเงินกับธนาคาร2 ล้านปปงตรวจแล้วนะไอ้เงินปึกๆนั้นเนี่ยเส้นทางทางการเงินมาจากไหนทำไมใช้แต่เงินสดซึ่งแม่ตั๊กเองก็บอกว่าฉันใช้แต่เงินสดฉันขี้เกียจรูดบัตร คนที่ใช้เงินสดแบกเงินสดเป็นทีล้านล้านเนี่ยมันน่าสงสัยไหมเอาเงินมาโชว์แบบนี้เอาทรัพย์สินมาโชว์แบบนี้มันคือเรื่องที่โง่ โง่ที่สุดไอ้ที่มึงโชว์แหละพามึงติดคุกทุกวันนี้สัปดาห์นี้นะครับใครที่ รู้สึกว่า เมียหลังหาย เจนุชหายเดี๋ยวไม่หายแล้ว ไม่หายแล้วนะครับมีคนไปแจ้งจับนะฮะต้องยกความดีให้พี่อัดนะครับลุงอัดไปแจ้งจับเรียบร้อยก็เดี๋ยวคงมีหมายออกมาจะเป็นหมายเรียกหรือว่าจะเป็นหมายจับไม่ทราบ
ส่วนทางคดีของคุณตั๊กและคุณเบียร์นะคะคุณเคนโดก็บอกว่ากังวลเหมือนกันว่าตำรวจจะรวบรวมข้อมูลผู้เสียหายส่งฟ้องไม่ทันเพราะว่าตามกรอบเนี่ยมีเวลา 48 วันแล้วถ้าส่งฟ้องไม่ทันเนี่ยทั้งคุณเบียร์คุณตั๊กก็จะได้ออกมา แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามนัด
ครับ
ตำรวจบอกไว้แล้วเนาะว่าคุณจ๊ะนงผณีจะไปพบกับตำรวจปคบให้ข้อมูลจากที่เคยไปไลฟ์กับคุณตั๊กหลายครั้งอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพรุ่งนี้นอกจากคุณจ๊ะจะมีใครมาอีกไหมเพราะรายชื่อก็ 20-30 คนอยู่นะคะ อ้าว ตามต่อในเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องข้างเคียงกันแล้วกันเนาะกรณีน้องของเมียหลังก็คือคุณเบนนะคะที่เคยออกมาแฉพี่บอกว่าพี่เนี่ยเอาลูกเธอไปเลี้ยงตั้งแต่ขวบหนึ่งจน6
ครับ
ขวบไม่ได้เจอไม่ได้อะไรสุดท้ายแล้วก็มีการตามไปจนได้ลูกกลับมา นี่คือลูกสาววัย6 ขวบของเบนนะคะน้องสาวของเมียหลังอะค่ะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เมียหลังรับน้องมาเลี้ยงแล้วก็ให้แม่นิดซึ่งเป็นแม่ของแฟนเนี่ยช่วยดูแลอยู่ที่จังหวัดเลยตั้งแต่น้องขวบหนึ่งจน6 ขวบพอเกิดเรื่องทองคุณตั๊กและดูเหมือนเมียหลังจะเกี่ยวข้องเบนเลยอยากรับลูกมาเลี้ยงดูเองก็มีการเจรจาขอสิทธิ์เลี้ยงดูกันไปก่อนหน้านี้ วันนี้แม่นิดกับครอบครัวก็พา น้องวัย6 ขวบเนี่ย มาที่สภ.ภูเรือเพื่อส่งคืนให้กับเบนนะคะก็มีพม.จังหวัดเลยร่วมเป็นสักขีพยานด้วยพอเบนมาถึงก็เข้าไปกอดลูกสาวแล้วก็เข้าไปเซ็นเอกสารหลักฐานต่างๆประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ฝ่ายแม่นิดเองก็ขนของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าสมุดหนังสือและตุ๊กตาของน้องเอาไปใส่รถตู้ที่จะพาน้องกลับกรุงเทพ ก็เห็นว่าแม่นิดเองก็ดูเศร้าๆไปเหมือนกันนะน้ำตาคลอๆค่ะ ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ ซึ่งน้องวัย6 ขวบลูกของเบนนะคะก็วันนี้แต่งตัวเป็นชุดนางเงือกน้อยใส่มงกุฎด้วยนะคะพอรู้ว่าแม่จะพาไปกรุงเทพเพื่อไปดูหมูเด้งก็ตื่นเต้นนะคะก็เมื่อกี้นี้ก็จะเห็นเนี่ย ดูร่าเริงนะคะ แม่นิดก็เข้าไปกอดน้องบอกว่าไปเที่ยวปิดเทอมนะลูกนะเดี๋ยวไว้ยายไปเที่ยวหาแล้วก็ให้เงินเป็นค่าขนมไป 10,000 บาท ส่วนเบนหน้าตาท่าทางก็คือมีความสุขละค่ะ ได้กลับมาอยู่กับลูกเขาบอกเขาดีใจมากที่ได้พาลูกสาวกลับไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพสัญญากับแม่นิดไว้แล้วว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวให้ดีที่สุดส่วนแม่นิดเองก็สบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะว่าเห็นหลานมีความสุขค่ะ
หนูต้องดูแลลูกหนูเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าเราสัญญาหนูสัญญากับแม่ไว้แล้วหนูจะเลี้ยงหลานให้ดีที่สุดเพราะว่าเขาก็ห่วงค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ทีนี้คุณแม่มีความรู้สึกไงบ้างสุดท้าย
ค่ะก็ยายก็ ดูแลให้ดีที่สุดแล้วก็คือตอนนี้ก็มอบให้น้องเข้าไปดูแลต่อก็ขอให้แบงค์ดูแลน้องดีๆนะคะยายก็ห่วงเหมือนเดิม ค่ะไปค่ะยายไปกรุงเทพบ่อยอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ ค่ะ
เราก็สบายใจแล้วที่
สบายใจแล้วค่ะคือไอเด็กเป็นสภาพแบบนี้ยายก็อุ่นใจแล้วคือเด็กไม่ร้องไห้อะไรแล้วคือยายพูดปลอบใจให้หมดแล้ว
หลังจากนั้นแม่นิดก็พา น้องวัย6 ขวบแล้วก็ครอบครัวทั้งสองฝ่ายไปกินข้าวเที่ยงเลี้ยงส่งนะคะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มและความอบอุ่นก็มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันและทุกคนก็ไปที่โรงเรียนที่น้องเรียนอยู่เพื่อทำเรื่องลาออกแล้วก็ขอใบรับรองเพื่อจะนำไปสมัครเรียนต่อ แล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ